สวัสดีค่ะ นี่คือพอดแคสต์ 10 กับดักทางความคิด ที่จะช่วยให้เรารู้เท่าทันความคิดของตัวเอง และเปลี่ยนความเชื่อเดิมๆ ที่ฉุดรั้งเราไว้ ให้กลายเป็นพลังชีวิตที่พาเราไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ วันนี้เรามาเริ่มกันที่กับดักที่ 1 ฉันยังไม่เก่งพอ เคยไหมคะ ที่มีบางอย่างในใจที่เราอยากเริ่ม อยากทำอยากพูด อยากแสดงออก แต่เรากลับรู้สึกว่า ยังไม่พร้อม ยังไม่เก่งพอ กลัวจะพัง กลัวคนอื่นจะมองว่าไม่ดีพอ เราอยากบอกว่า นี่คือกับดักเงียบๆที่อันตรายมากเลยนะคะ เพราะมันทำให้เราเลื่อนชีวิตตัวเองออกไป ทั้งที่ความจริงเราแค่ยังไม่กล้าเริ่ม ซึ่งจริงๆ แล้ว ไม่มีใครเก่งตั้งแต่วันแรก แต่ทุกคนเก่งได้ถ้าเริ่มในวันแรก เราไม่ได้ต้องการความเก่งหรอกค่ะ เราแค่ต้องกล้าที่จะเริ่ม ทุกคนที่เก่งล้วนเคยไม่เก่งมาก่อน ทุกคนที่มั่นใจ ล้วนเคยสั่นกลัวมาก่อน ทุกคนที่ประสบความสำเร็จ ล้วนเคยเริ่มจากศูนย์ วันนี้เราอยากชวนให้ทุกคนลองถามตัวเองว่า มีอะไรที่ฉันอยากทำแต่ยังไม่ได้เริ่ม เพราะคิดว่ายังไม่เก่งพอ แล้วลองกลับมาคิดใหม่ค่ะว่า ถ้าฉันไม่รอความพร้อม แต่เริ่มจากความตั้งใจ ผลลัพธ์มันจะเปลี่ยนได้มากแค่ไหน เพราะสุดท้ายเราไม่ได้แพ้เพราะไม่เก่ง แต่เราแพ้เพราะยังไม่เริ่ม ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ถ้าชอบพอดแคสต์นี้ ฝากกด follow และแชร์ให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ แล้วเจอกันในตอนหน้ากับกับดักทางความคิด EP 2 ค่ะ จนกว่าจะพบกันอีก ขอให้หัวใจของคุณเต็มไปด้วยความมั่นใจ ว่าคุณเก่งได้ถ้าเริ่มทำ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ